วันนี้นะครับได้พาชม ต้นไม้นะครับเป็น ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ นำมาปลูกไว้ หน้าบ้านนะครับมีอยู่2ต้นนะครับปีนี้ออกดอกแล้วนะครับ ปีนี้ดกมากนะครับเป็น ที่นิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะครับเพื่อให้ร่มเงานะครับแล้วก็สามารถกินได้ด้วยนะครับท่านผู้ฟังนิยมกินผลสุกนะครับเพราะจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับเนี่ยดู ดกมากนะครับเนื้อหนานุ่มนะครับมีกลิ่นหอมเหมือนดอกกุหลาบนะครับแล้วก็รูปร่างคล้ายๆผลแอปเปิลนะครับมีทั้งวิตามิน A วิตามิน C สูงนะครับป้องกันโรคหวัดเลือดออกตามไรฟันมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะครับบำรุงกระดูกและฟันนะครับให้แข็งแรงนะครับนี่พาดูนะครับดกมากเลยนะครับเป็นผลไม้ที่หายากนะครับเป็นที่นิยมปลูกไว้นะครับ แล้วก็เพื่อ นำมากินผลสุกนะครับมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับดูนะครับ แล้วก็ ดูนะครับดอกมันร่วงหมดแล้วนะครับ มันเริ่มจะติดลูกแล้วนะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ ส่วนมากนะครับช่วง คงจะมีดอกเยอะมากนะครับมีเกสรเป็นสีเนี่ยนะครับสีชมพูสดใสนะครับทรงกลิ่นหอมๆนะครับเวลาไปยืนอยู่ใกล้ๆต้น นะครับมีฝีมือในการทำกับข้าวก็สามารถเก็บเอาเกสรเหล่านี้นะครับไปปรุงอาหารได้นะครับดอกสีชมพูนะครับเก็บไป เป็นอาหารจานเด็ดๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นยำเกสรนะครับยำเกสรชมพู่เนี่ยอร่อยนะครับ หรือใครจะนำไป เป็นพวกยอดอ่อนๆนะครับหรือใบอ่อนนะครับมากินเป็นผักสดนะครับจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับมีถิ่นกำเนิดอยู่แถวๆเกาะชวานะครับหรือเกาะสุมาตราครับสมุทรมาเลเซียนะครับรวมภาคใต้ของไทยเรานี่นะครับปัจจุบันนะครับแผ่กระจายตั้งแต่อินเดียทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับไปจนถึงหมู่เกาะแปซิฟิกนะครับความอร่อยที่หลายๆคนติดใจก็อยู่ที่ผลสุกของมันนะครับที่มีสีแดงเข้ม เนื้อในมีสีขาวนุ่มเป็นปุยนะครับรสชาติออกเปรี้ยวอมหวานจิ้มกินคู่กับพริกเกลือแล้วก็อร่อยอย่าบอกใครเชียวนะครับ ชมพู่เมียนะครับยังให้ประโยชน์มากด้วยนะครับท่านผู้ฟังมีทั้งวิตามิน A วิตามิน C สูงป้องกันโรคหวัดโรค เลือดออกตามในฟันมีแคลเซียมฟอสฟอรัสบำรุงกระดูกนะครับแล้วก็ฟันนะครับให้แข็งแรงและนอกจากนี้นะครับ ผลสีแดงยังชมพู่มะเหมี่ยวก็ยังมีแอนโทไซยานินนะครับซึ่งเป็นสารที่ช่วย ลบล้างสารก่อมะเร็งนะครับแถมสารแอนโทไซยานินยังออกฤทธิ์ในการขยายเส้นเลือดด้วยนะครับท่านผู้ฟังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจแล้วก็อัมพาตได้ด้วยนะครับท่านผู้ฟัง พาดูต้นนะครับ นี่นะครับ ปีนี้ดกมากนะครับ เนี่ยพาชมครับ เอาละคราวหน้าถ้าออกผลยังไงเดี๋ยวจะมานำเสนอให้ผู้ฟังได้ดูต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ